สวัสดีค่ะ พี่ปลาสุปะลาทัมมานะคะ เดี๋ยวพี่ปลาเอาแหวนมาลดนะคะอ่ะวงนี้วงนี้แรกเลยอยากขายวงนี้วงนี้สวยมาก ลูกค้าคะดูสตาร์ชัดนะปกติวงนี้พี่ปลาขายอยู่ สี่พันห้าร้อย นะไซส์ห้าสิบห้า อันนี้ให้เต็มที่ สามพันห้าร้อย นะคะ ลดให้ หนึ่งพัน บาทนะคะ นี่พี่ปลาลดให้ ทับทิมนี้อ่ะเฉพาะทับทิมก็ สองพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย แล้วนะคะ อันนี้ทับทิมประมาณสัก สิบ สิบสองกะรัตได้นะ อันนี้กะเอานะ แล้วเป็นสตาร์กิมหมดเสี่ยงสตาร์ชัดนะ เป็นสตาร์ขายาวสตาร์ชัดมาก นะอ่ะ เอ่อ เม็ดใหญ่พี่ปาขายไปที่เยอรมันเนาะ แล้วข้างบ้านรับมั้ง ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงบ้างว่า ได้รับงานหรือยัง นะคะ คือพี่ปาไม่แน่ใจว่าลูกค้าได้ ได้รับงานแล้วยังเนาะอืมพี่ปาก็เป็นห่วงเนาะ เออ ไม่รู้ลูกค้าได้รับงานแล้วยังนะจ๊ะ เออ โอเคลูกค้า คือคือพี่ปาเป็นห่วงเนาะไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่เป็นห่วงคือเป็นห่วง นี่ก็สวยนะถ้าถ้าเราลงเป็น ถ้าเราลงเป็นตัว M นะตัว M แล้วก็ใส่อย่างนี้สวยเนาะเดี๋ยวลองดูเนาะ เอาเอาเป็นตัว M เนาะน่ะอันนี้เป็นงานมุกนะคะ มุกรุ่นนี้ ห้าร้อยห้าสิบนะลูกค้าห้าร้อยห้าสิบเป็นเป็น เป็นรุ่นหยดน้ำแล้วก็ เม็ดข้าวสารนะเป็นรุ่นหยดน้ำเม็ดข้าวสาร พี่ปาเอามาลดในราคาห้าร้อยห้าสิบแถมต่างหูต่างหูต่างหูรุ่นนี้พี่ปายังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวพี่ปาจะลองใส่ตัว M ดูอันนี้เราเปลี่ยนเป็นตัว M ได้นะ ถ้าเราไม่ใส่งานเนี่ยเราเราก็แกะ แกะออก เป็นตัว M นะ อ๋อ พอดีลูกค้าไลน์ถามว่าพี่ปาไม่ไม่ ไม่ไม่รีวิวเหรอคะไม่บ่นให้ลูกค้าฟัง <laughs> ลูกค้ารอพี่ปาบ่นอยู่ เดี๋ยวนะ พี่ปาจะจะใส่ตัว M ให้ดูนะว่าสวย เดี๋ยวนะลูกค้านะ รุ่นนี้ รุ่นนี้แต่รุ่นสีทองนี้ถ้าไซส์นี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบนะแต่สีนี้ให้ห้าร้อยห้าสิบพอ หมดแล้วหมดเลยนะลูกค้าทำเดี๋ยวนี้ เฉพาะ มุกมาก็ สี่ห้าร้อยแล้วเฉพาะมุกอะนะ แล้วมาร้อยใส่ตะขออีก ขายห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบไม่พอแถมต่างหูอีกต่างหาก คือมุกเขาแพงจริงก็บอกมุกอะ ทางฝั่งนู้นอะเขาเรียกว่าฝั่งไหนนะ ฝั่ง ฝั่งยุโรปอะมาเทค มาเทคเหมือง พวกเหมืองมุก พวกเหมืองพลอยอะไรเงี้ยทางยุโรปนะ มามาเทคอะ แล้วต่อไปเราจะใช้ของแพงกัน นะ อันนี้ไม่ได้อะต้องต้องกลมๆนะต้องกลมๆต้องกลมๆ ต้องห่วงกลมนะ ห่วงกลมมาเวลานั้นยากต้องให้คนอื่น ทำให้ใช้ห่วงกลมนะลูกค้าถ้าว่า จุกจุก จุกแบบเขาเรียกอะไรความหนาของจุกอะ ถ้าจุกกลมๆมันไม่เป็นไรแต่จุกแบนๆ ลูกค้าต้องซื้อครีมไว้นะ อันนี้ลูกลูกค้าตามพี่ปานะบอกให้พี่ปารีวิวงานหน่อยไม่มีใครบ่นให้ฟัง เออ ช่วงนี้คนป่วยกันเยอะนะลูกค้าค่ะดูแลตัวเองด้วยนะเป็นห่วง ด้วยความปรารถนาใด นะคะอ่ะเนี่ยถ้าลูกค้าเบื่อจากการใส่แบบโน้นลูกค้าก็มาใส่แบบนี้ได้นี่ ใช้ห่วงก็ได้แต่ตัว เอ็ม จะใส่ตัวนี้ไม่ได้ไง จี้จี้รุ่นนี้เก้าร้อยห้าสิบลูกค้าค่ะสวยจี้จี้รุ่นนี้ พี่ปาขายอยู่พันสองห้าสิบนะลดเหลือเก้าร้อยห้าสิบนะจ๊ะ เก้าร้อยห้าสิบค่ะ ราคานี้เลยเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ย เราจะใส่แบบนี้ก็ได้นะอันนี้พี่ปาทำให้ดูถ้า ลูกค้าขอห่วงมาได้นะขอห่วงเพิ่มอ่ะ ลูกค้าคะมีจี้หยกนะคะเขาเขาเขาแกะเป็นลายดอกบัวปกติขายหกร้อยห้าสิบอันนี้ลดราคาเหลือสี่ร้อยห้าสิบนะขายขาดทุนขายสี่ร้อยห้าสิบพอ เอ่อเป็นจี้สวยค่ะ จี้หยก หยกพม่านะคะ จี้ จี้หยกพม่า นะคะ หกร้อยห้าสิบ ลดเหลือสี่ร้อยห้าสิบพอนะคะ อืม วันนี้ไม่รู้จะรีวิวอะไรรีวิวไปหมดแล้วไง เออรีวิว ไม่รู้จะรีวิวอะไร แล้วถ้าเป็น ถ้าเป็นงานนี้ก็สวยนะลูกค้าค่ะเนี่ยงานงานเนี้ยงานนี้สองพันห้านะลูกค้า สองพันห้าเดี๋ยวใส่ เปลี่ยนจี้ให้ดูว่าสวย สองพันห้า คือเขาขายได้เรื่อยๆนะลูกค้า คือของเก่าพี่ปานะ ของเก่าพี่ปาพี่ปาเอามาโละ โละ โละสี่ห้าปีแล้วยังไม่หมด เพราะล็อกเพราะเพราะสต็อกของมาเยอะ สร้อยเขาขายไปหมดละก็เหลือแต่ เนี่ยลูกค้า ลูกค้าซื้อสร้อยคอไปนะห้าร้อยห้าสิบ จี้สองพันห้า จี้สองพันห้านะจี้รุ่นนี้สวยนะบอกให้ แล้วข้อมือเนี่ยข้อมือนี้ก็สวยนะลูกค้าเนี่ยสวยใส่นอนได้นะคะใส่นอนได้ไม่ต้องห่วงกันเราซื้อมาสี่ห้าร้อยนี่เราใส่นอน สี่สี่ร้อยห้าสิบแถมต่างหูนะ ถ้าพร้อมคออยู่ที่ ข้อมือคอต่างหู ต่างหูต่างหู ข้อมือคอต่างหูนะเนี่ยอยู่ที่รีวิวพวกขายยังไม่ออก ลูกค้าไม่ผิดหวังเลยพันสามห้าสิบ ชุดเนี้ยถ้าลูกค้าซื้อคออย่างเดียว แปดร้อยห้าสิบนะคะอันนี้อันนี้เส้นยาวนะไม่ใช่เส้นสั้นนะ อันนี้ยาวกว่านะ เฮ้ยเท่ากันเลยอ๋อรุ่นนี้เจ็ดร้อยห้าสิบอันนี้สั้นอันนี้สั้นอันนี้สิบหกนิ้ว สิบหกนิ้วพี่ปา แล้วสิบห้านิ้วเจ็ดร้อยห้าสิบ สิบหกนิ้วแปดร้อยห้าสิบนะสิบห้านิ้วอ่ะ แต่นี่พี่ปาขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบพอเพราะว่ารุ่นนี้ ถ้ารุ่นนี้แล้วก็แถมต่างหูให้นะต่างหูแนวนี้นะ ห้าร้อยห้าสิบพอ มีไม่กี่เส้นอ่ะ นี่รุ่นนี้นะก็จะแถมอย่างนี้นะ พันสามห้าสิบชุดหนึ่งอ่ะอ่ะข้อมือ ข้อมือ ข้อมือเนี่ยข้อมือข้อมือแต่ไม่ใช่เส้นนี้เส้นนี้ของพี่ปาอันนี้ใส่นอนได้เลยสวยเหมือนใส่ทองเลยอันนี้สแตนเลสนะ พี่ปาทำงานสแตนเลสนะคะลูกค้า มีแต่ฝาครอบอันนี้ไม่ใช่สแตนเลสอย่างอื่นเป็นสแตนเลสหมดเลยนะคะ ก็ก็ก็รีวิวแล้วรีวิวอีกเนาะ แต่ ขี้เกียจจังอ่ะลูกค้าบอกให้รีวิวไม่ใช่ขี้เกียจอะไร แบบว่า ไม่ ไม่มีกำลังใจในการรีวิวอะไรเงี้ย ไม่รู้จะหางานอะไรมาขายเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจนะ เข้าใจตรงกันนะลูกค้าเออนี่จะมาบ่นให้ฟัง <laughs> กับเศรษฐกิจอย่างนี้นะเออ หาของอะไรมาขายที่แบบ สนองนี้แต่ความต้องการของลูกค้า เออ ให้ความต้องการของลูกค้านะอืม อันนี้สวยมากจี้อะลูกค่ะ จี้สวยมากอ่ะ จี้สองพันห้านะลูกค้าสวย จี้สองพันห้า สวยจริง ไม่ได้สวยเล่นๆแหวนรุ่นนี้ก็สวยนะชุบทองร้อยหนาห้าไมล์แปดร้อยห้าสิบบาท free size นะลูกค้า สมมติเรา เราต้องไปขายขยับข้างหลังนี้นะ ตอนนี้อยู่จะอยู่ที่ห้าหกไง ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ห้าหกเห็นไหมสวยใส่กับมุกก็สวย รู้จะเป็นสีหน้าก็สวยจริงๆ ไม่ได้โม้สวยจริง สวยจริงไม่ได้สวยเล่นๆอะลูกค้า พี่ไปพี่ปารีวิวงานต่อดูละอันนี้เรารีวิวไปหลายวันละ อันนี้ ต่างหูทับทิมนะ ก้านก้านชุบทองร้อยหนาห้าไมล์นะลูกค้าพันหกห้าสิบนะคะรุ่นนี้ เป็นทับทิมทางฝั่งจันนะลูกค้าดูน้ำก่อน อืม ดูน้ำก่อนนะคะเป็นงานจันนะคะ พันหกห้าสิบ อันนี้เป็นงาน สร้อยคอราคาหลักหมื่นนะลูกค้าไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะ ลูกค้าดูนะอันนี้พันสองห้าสิบเหมือนเอ้ยพันหกห้าสิบเหมือนกันลูกค้าพันหกห้าสิบนะมรกตค่ะ พันหกห้าสิบอันนี้ก้านชุบทองร้อยหนาห้าไมล์แล้วนะ ก้านพี่ปาไปชุบทองร้อยหนาห้าไมล์ละ พันหกห้าสิบนะคะ อันนี้พี่ปาแถม แถมข้อมือนะแถมข้อมือ พันหกห้าสิบเนี่ยถ้าลูกค้าซื้อพี่ปาจะแถมข้อมือพวกข้อมือหยกเนี่ยเนี่ยสวย ข้อมือหยกข้อมือหยกรุ่นนี้ขายสี่ร้อยห้าสิบนะ ข้อมือหยกสี่ร้อยห้าสิบแถมข้อมือเนี่ยให้ลูกค้า แถมข้อมือหยกนะคะลูกค้า หรือให้เลือกนะคะต่างหูนะ หินพระธาตุหินพระธาตุขั้นไหมทองเดี๋ยวทำให้ใหม่ทำให้สวยกว่านี้ อืม เฉพาะต่างหูนะลูกค้าพี่ปาแถมให้ ถ้าไม่แถมให้ ลูกค้าไม่สนใจนะคะ ต้องแถม ลูกค้าคะนี้บุษราคัม สวยค่ะพันหกห้าสิบ สวยนะ แถมข้อมือนะอืม ลูกค้าแล้วมีงานชุดเนี้ยนะไปใส่กับเนี่ยงานชุดนี้ แปดร้อยห้าสิบนะมีจี้กับต่างหูเนี่ยชุดเนี้ยแปดร้อยห้าสิบ แล้วก็มีชุดของเพอร์รีดอทนะ มีจี้กับต่างหูนะลูกค้าอันนี้งานเงินนะ แปดร้อยห้าสิบค่ะลูกค้าแปดร้อยห้าสิบไม่มีสร้อยนะคะแปดร้อยห้าสิบ อ่าวงนี้วงนี้สี่พันห้าพี่ปาลดให้สามพันห้านะคะไซส์ห้าห้า สวยมากสตาร์เฉพาะทับทิมก็สี่พันห้าแล้วลูกค้า เฉพาะทับทิมก็สี่พันห้าแล้วนะ พี่ปาลดต่างหูอยู่ใช่ไหม อ่ะ อันนี้ไม่ แต่สีสวยนะอันนี้สีสวยเออสีสวย สีสวยนะแต่ว่า สีเหมือนกันแต่ว่าความใหญ่ไม่ไม่เหมือนกันรุ่นนี้พี่ปาขายอยู่พันสองนะทีนี้พี่ปาลดเหลือเจ็ดร้อย รุ่นนี้ลดเหลือเจ็ดร้อยนะ อ่ะ จี้พันสี่ห้าสิบลูกค้า ใส่คู่กันจะสวยมาก เดี๋ยวใส่ตรงนี้ให้ดูนะ ขอห่วงห่วงมาได้นะลูกค้าพี่ปาไม่ไม่ไม่ขายนะ ห่วงนี้เป็นห่วงสแตนเลสนะ ไม่ขาย ถ้างานชุบขายค่ะแพง แต่ว่างานสแตนเลสไม่ขาย งานสแตนเลสพี่ปาไม่ขายนะ พี่ปาซื้อมาไม่ได้แพง ลูกค้าขอห่วงมาได้นะ พี่ปาขอห่วง อย่าไม่ต้องไปซื้อก็ได้ ขอพี่ปาห่วงอะห่วงสแตนเลส อันสองอันชิ้นสองชิ้นแล้วแต่ลูกค้าจะใช้อะค่ะ อุ้ย กลัวนิ้วอย่างเดียวนะลูกค้าช่วงนี้ อลังการงานสร้างอะกับมุก นี่นะคะพันสี่ห้าสิบลูกค้าดูนะพันสี่ห้าสิบแล้วก็มีแหวน แหวนรุ่นนี้ไม่ไม่ลดกว่านี้นะคะ ถ้าลดกว่านี้คือพี่ปา พี่ปา คือแปดร้อยห้าสิบนี้ถูกถูกถูก ถูกในสามโลกแล้วนะลูกค้าอันนี้ห้าห้านะลูกค้าแปดร้อยห้าสิบเป็นกิมบอเซียงสตาร์ ซื้อไปเลยลูกค้าแปดร้อยห้าสิบเห็นไหมสวยนะสวยนะลูกค้าสวยมากแปดร้อยห้าสิบพี่ปาขายอยู่พันสองห้าสิบนะลดเหลือแปดร้อยห้าสิบอันนี้รุ่นนี้เอามาลดราคานะเพอร์ลีดอทแหวนเพอร์ลีดอทไม่ยอมไปสักทีลดราคาเหลือสี่ร้อยห้าสิบจากแปดร้อยห้าสิบนี่เพอร์รีดอทสี่ร้อยห้าสิบนะคะ จากแปดร้อยห้าสิบไซส์ห้าหกค่ะห้าหกไม่ชุบเพิ่มนะสี่ร้อยห้าสิบวงนี้สวยพี่ปาชอบนะคะ โอ้ยมีร่องรอยการเดินทางเดี๋ยวต้องเปลี่ยนพลอย มีร่องรอยการเดินทางนะพี่ปาเปลี่ยนพลอยอ่ะถ้าไม่เปลี่ยนพลอยลดเหลือหกร้อยห้าสิบจากแปดร้อยห้าสิบนะ รุ่นนี้นะเฉพาะรุ่นนี้นะหกร้อยห้าสิบไซส์อะไรอ่ะไซส์ห้าห้าลูกค้าพี่ปาใส่ดูประมาณห้าห้าห้าหกนะลูกค้านี่จะอยู่อย่างนี้นะหกร้อยห้าสิบนะร่องรอยถ้าถ้าไม่โดนแสงก็ไม่เห็นนะคะอันนี้พี่ปาลดนะคะ เพราะพี่ปาชอบชอบเอามาแอบใส่ ไม่มีแรง ไม่มีแรง แต่ถ้าแต่ถ้าเห็นเห็นเงินนี้คือแรงจะมาทันที <laughs> นะ ลูกค้าต้องรดน้ำพี่ปลานะ พี่ปลามีแรง อ่ะ อันนี้แปดร้อยห้าสิบนะคะ สวย สวยค่ะ ชุบทองร้อยหนาห้าไม้ลูกค้าใส่ไปเลยค่ะ ใส่นอนก็ได้ ไซส์ห้าสาม <laughs> แต่ต้องรวมๆนะ นี่ไซส์ห้าสาม แปดร้อยห้าสิบนะ อ่า เออ พี่ปาจะให้ดูไง พี่ปาขายตามคู่ที่ลูกค้าเลือกนะคะ พอดีงานพี่ปาเยอะมาก อ่ะ นี่เห็นนะ นี่นะ เหลือเจ็ดร้อย พัน พันสี่ห้าสิบ มีชิ้นเดียวนะลูกค้า ไม่มีใครมานั่งชุบให้ลูกค้าหรอกค่ะ พี่ปานี่แหละชุบให้ ถ้าเขาชุบเขาชุบแค่หนึ่งไมค์หรือสามไมค์นะคะ พี่ปาชุบห้าไมค์ค่ะ งานคนละอย่างกัน วงนี้สวยมากลูกค้า แปดร้อยห้าสิบ ลดให้ห้าสิบบาทอ่ะ เหลือแปดร้อยนะ ไซส์ ไซส์ห้าสาม เหลือแปด เอ้ย ห้าสาม ใช่ ห้าสาม เหลือแปดร้อยลูกค้า แปดร้อยพอ ลดห้าสิบบาทนะ เดี๋ยวลูกค้าหาว่าไม่ลด ลดห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนี่ก็ค่า ค่าบริการ จ้างวิน ต้องให้ทิปวินอะไรเงี้ย เพราะเขา เขาบริการดีไง อืม ลูกค้า เหมือนพี่ปาบริการลูกค้าดี พี่ปาก็ เอ่อ มีของสัมมนาคุณอะไรเงี้ย เออ แปดร้อยห้าสิบลูกค้า สวยมาก ขอบอกไว้เลยว่ารุ่นนี้สวยไม่ผิดหวังนะคะ ลูกค้า ใครเอาไปแจกปีใหม่ เตรียมไว้เนิ่นๆเลย ทยอยซื้อ ทยอยซื้อ ไม่ต้องไปลงทุนตอนปีใหม่ทีเดียว เออ ทยอยซื้อ แล้วก็ใส่ถุงซิปไว้ เนี่ยพี่ปาใส่ถุงซิปอย่างเงี้ย เนี่ยใส่ถุงซิป อ่ะ สวยมากลูกค้า ดูน้ำ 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 สวยมาก ห้าเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด สวย อ่ะ ขี้เกียจนะ ห้าเจ็ด สวยมาก สวยทุกวงบอกเลยนะ ลูกค้าไม่รับไปนี่คือเสียดาย พี่ปาเสียดายเลย พี่ปาอยากเก็บไว้ แต่แหวนพี่ปาเยอะเกิน วงสี่ห้าพัน วงหกพัน ก็มีเยอะ พี่ปาเชียร์รุ่นแปดร้อยห้าสิบ สองสามพันก็มี แต่ไม่ขาย ขายรุ่นแปดร้อยห้าสิบ อยากให้ลูกค้าเอาไปไว้ครอบครอง ไปเรียกเงินเรียกทอง เออ วงนี้ก็สวยนะ ทับทิมหนาดีนะ มีวุ้นด้วยนะข้างในทับทิมสวยนะ ห้าหกค่ะ ห้าหกนะลูกค้าสวยมากสวยจริงๆนะดูแบบ สวย สวยแบบ สวยจริงนะไม่ได้แบบ ไม่ได้ชมว่า คือพลอยก็สวยจริงอะ แล้วชุบทองร้อยหนาห้าไหมอ่ะค่าชุบเท่าไหร่ลูกค้าว่าเหยียบพันแล้วลูกค้าซื้อไปในราคาแปดร้อยห้าสิบ วงนี้นะคะวงนี้ก็สวยมีสตาร์สตาร์ไม่ยาวเท่าไหร่แต่ว่าสวยนะคะ ห้าแปดนะลูกค้า ห้าแปดลูกค้าดูนะ โอ้ยสวยไหมสวยเนาะ ทับทิมสวยมากรถเนี้ย นี่ขายอันนี้หมดก่อนเพราะพี่ปาไปดูทับทิมไม่สวยเลยทับทิมที่อยู่ที่มีของพี่ปา พี่ปาเลือกมาเยอะ ลูกค้าสั่งให้ชุบ ลูกค้าสั่งให้ชุบแล้วลูกค้าเทพี่ปาใช่ไหมพี่ปาก็ต้องมา คือเขาไม่ใช่เจ้าของใช่ไหม ลูกค้าเทพี่ปาไม่ได้โกรธนะคะพี่ปามีงานได้ขาย อ่า ลูกค้าพี่ปาอุดหนุนพี่ปาเยอะ แต่อันนี้ลูกค้าเท <laughs> อุ้ยอันนี้สตาร์ลูกค้าสตาร์ขายาว สวยจัง สวยจังนะคะสวยจังสวยจริงห้าแปดห้าแปดตรงนี้สวย ห้าแปดโอ้โหลูกค้า สวยจริงสวยจังแปดร้อยห้าสิบเหมาไปเลยถ้าพี่ปาพี่ปารวยแล้วพี่ปาเหมาไปเลยรถนี้ ประมาณ แปดร้อยห้าสิบลูกค้านี่ อันนี้สี่พันห้าพี่ปาลดลูกค้าคุ้มมากอ่ะ เออ เหลือเหลือสามพันห้า ยังสวย อ่า อย่างสวยเชียร์เลยลดไปตั้งพันเนาะ อยากลดอ่ะ แค่เม็ดมันก็สี่พันห้าแล้วลูกค้ารุ่นนี้พี่พี่ปาใช้เม็ดสี่พันห้านะ ลูกค้านี่ก็สวยนี่แปดร้อยสิบถ้าลูกค้าไม่ไม่ซื้อสามพันห้าสี่พันห้าลูกค้าซื้อแปดร้อยห้าสิบไปเลย สวยค่ะ ลูกค้าดูนะ ว้าวสวยจริง งานรถนี้สวย เอาไปเลย ซื้อไปเลยจริงทับทิมสวยใส่ไปไหนมีแต่คนจะชมว่าอุ้ยสวยจังเลยอ่ะซื้อจากไหนอะไรเงี้ยอืมเนี่ยสวยอันนี้สามพันห้า อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เชียร์แบบพล่อยๆนะแบบ เชียร์แบบ ใครมีตังก็เหมาไปเลยสิบวงแปดพันห้า ไม่ ไม่ลดอืมอ่ะรุ่นนี้ หยกอุ้ยหยกหยกทำไมสวยอย่างเงี้ย มีสองสีด้วยเป็นมีจักรพรรดิอยู่นิดนึงอ่ะสวยสวยสวย รุ่นนี้พี่ปาขายอยู่แปดร้อยห้าสิบแต่พี่ปาลดให้หกร้อยห้าสิบพอหยกพม่านะ สวยลูกค้าไซส์ห้าหก สวยสวยห้าหก เชียร์อืมสวยสวยจริงห้าหกหกร้อยห้าสิบอันนี้ลดให้คือไม่ลดทุกชิ้นไงแต่ลดชิ้นนี้เออ คือสำหรับพี่ปานะสวยทุกอย่าง ทุกอย่างสวยหมด คือถ้าไม่สวยไม่เอามา ไม่ไม่ส่งชุบเพราะงานสวยพี่ปาเลยส่งชุบ นะ อันนี้ยี่สิบสี่นาทีนะ ลูกค้าค่ะอันนี้ อันนี้ซันโตนนะ ซันโตนรุ่นนี้หกร้อยห้าสิบนะคะลูกค้า เอ่ออันนี้ อันนี้ลาบาลาบารุ่นนี้พันสองห้าสิบนะคะใครที่ปวดมดลูกอ่ะปวดหน่วงอ่ะใช้ลาบาโดไลนะมีลูกค้าอเมริกา อุดหนุนไปไปเส้นหนึ่งละลาพิสลาซูรี่แปดร้อยห้าสิบอ่ะ วันนี้พี่ปาลดให้หกร้อยห้าสิบพอ ลาพิสนะไม่มีแถมอะไรนะคะหกร้อยห้าสิบพี่ลาพิสลาซูรี่นำพาไปหาทรัพย์เรียกทรัพย์เก็บเงินอยู่เลิกใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย อันนี้ Black Star Tourmaline พี่ปาขายอยู่ สองพันห้าร้อย ลูกค้าไปซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะ เอามาลดให้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ พอ Black Star Tourmaline อ่านะคะลูกค้าไปเจอไม่ไม่ไม่มีที่ไหนค่ะเก็บมา สี่ห้า ปีละ จริงๆเออ หยกสี่ร้อยห้าเอ้ยนี่มีสองเส้นจะว่าหยกเอ้ยเดี๋ยวไปทำไปทำสร้อยเนาะไปทำสร้อยขายดีกว่า อ๋อเส้นเดียวเออเส้นเมื่อกี้น่ะ ที่จริงมีสองเส้นนะ หายไปเส้นหนึ่งรุ่นนี้สามร้อยห้าสิบนะคะ ฟัวไร ฟัวไรผสมกับอเมทิสสามร้อยห้าสิบแถมต่างหู แถมแถมต่างหูให้ทุกเส้นนะอ่ะรุ่นนี้ รุ่นนี้มีไหมทองสวยอ่ะเอ้ยถ้าแกะออกดีกว่า ไหมทองสวย รุ่นนี้หกร้อยห้าสิบนะคะไหมทองสวยอ่ะหินพระธาตุอะลูกค้า นี่เส้นสองพันห้าอยู่นี่ นี่สองพันห้านะ ซันโตนนี่นี่หกร้อยห้าสิบลูกค้าดูความสวย สองพันห้า โอเค พี่ปาหมดแรง นะ พอดีลูกค้าบอกอยากให้พี่ปาได้ยินเสียงพี่ปาก็แค่นี้ก็มีความสุข <laughs> ให้พี่ปาบ่นให้ฟัง <laughs> ลูกค้ามีความสุขกับเสียงพี่ปาให้พี่ปาบ่นให้ฟัง <laughs> ขอบคุณมากนะ เอ่อได้ของสวยไปอ่ะเนาะ ก็มีความสุข นี่ นี่ลูกค้าสวยมาก จี้สองพันห้านะคะ ชุดนี้สองพันแปดร้อยห้าสิบ จี้สองพันห้าโค โคเก้าร้อยห้าสิบรุ่นนี้ให้ไปสองพันแปดร้อยห้าสิบนะคะ โอเค ขอบคุณนะเนี่ย สีหน้าก็สวยนะลูกค้า แปดร้อยห้าสิบเอง นี่สวยมาก การรักษาอันนี้โจรไม่เอาแน่นอนเนี่ยใส่คู่กัน ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ